ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม มาอยู่กันอีกครั้งครับกับDek Code Channel นะครับซึ่ง นี่ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของเรานะครับซึ่งซีรีส์นี้ ก็คือ เราจะมาเรียนวิธีการโฮสต์เว็บไซต์นะครับใน cloud นะครับแบบง่ายๆนะครับ โดยเทคโนโลยีที่เราจะใช้ เป็นหลักๆเนี่ยก็คือเป็นบริการของ AWS นะครับหรือเรียกว่า Amazon Web Services นะครับผม ซึ่ง การ โฮสต์เว็บไซต์ในลักษณะนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับผมก็คือ อันแรกเลยก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีเว็บไซต์ใหม่เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณหรือว่าสินค้าหรือว่าเป็นเว็บที่ให้คนอื่นเขามาดูอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้เหมาะมากครับผม และ อย่างที่สองก็คือ ผู้ที่ต้องการที่จะมีเว็บไซต์ที่รวดเร็วนะครับทันใจผู้ใช้นะครับผมก็คือ บางครั้งจากเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับอย่างที่เรามีเว็บไซต์แต่มันช้านะครับซึ่งจ่ายเงินเพิ่มเท่าไหร่ก็ยังช้าอยู่อะไรนะครับ ที่มันช้ามันมีหลายสาเหตุด้วยกันครับผมก็คือสาเหตุหนึ่งก็คือ มันอยู่ที่ Data Center นะครับ Data Center ของ อย่างยกตัวอย่างของAWS นะครับ เขาจะมี Data Center ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น latency นะครับหรือว่า ping นะครับมันก็จะน้อยนะครับผม ยกตัวอย่างถ้า เพื่อนๆมีอะไรมีลูกค้า นะครับอยู่ในเมืองไทยเข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับ ลูกค้าเหล่านี้ก็จะใช้ Data Center ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับใกล้ที่สุดของเมืองไทยรู้สึกจะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับผม แล้วอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆมีลูกค้าที่จีน ลูกค้าที่สหรัฐอเมริกาหรือยุโรปก็ดีครับเขาก็ใช้ Data Center นะครับที่อยู่ใกล้บริเวณที่เขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เว็บไซต์จึงมีความเร็วนะครับ เร็วกว่าเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ ของ AWS นะครับผม อย่างที่3นี่คือเหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่อยากมีเว็บไซต์ไว้ใน cloud เขาบ้างอ่ะคือแบบ เห็นคำว่า cloud มันเท่ดีอ่ะเป็นยุคใหม่ใช่ไหมอะไรอะไรก็ cloud เนี่ยนี่เลยครับ cloud ของจริงครับ AWS นะครับผม อย่างต่อไปนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมี เว็บไซต์ในราคาถูกนะครับอันนี้นี่เป็นแบบว่าช็อตเด็ดเลยนะครับผม ถูกนี่ผมหมายถึงถูกจริงๆนะครับแบบว่าโคตรถูกถูกตะโคตรนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราคากันนะครับว่าถูกขนาดไหนนะครับผม ครับอย่างต่อไปก็คือเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการสร้างเว็บไซต์ที่เป็น static website นะครับผม เอาละได้ยินคำว่า static website ครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับมีคำถามขึ้นมา ซึ่ง ผมเตรียมคำอธิบายไปแล้วโอเค เว็บไซต์เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับหลักๆนะครับ มันก็คือ static website กับ dynamic website ซึ่ง 2 ตัวนี้แตกต่างกันยังไงเอ่ย static นะครับเว็บไซต์นะครับ ประเภทนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะโฮสต์นะครับ จะเป็นไฟล์ก็ดีหรือสคริปต์ก็ดี อาจจะถูกเรียกใช้งาน จากผู้ใช้เท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไฟล์พวกนี้จะเป็นพวก javascript html นะครับCSS นะครับ หรือว่าจะเป็น bundle ของ library ต่างๆ เกี่ยวกับพวก React อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็น static ทั้งหมดเลยนะครับผม ต่างกันตรงต่างกับ Dynamic นะครับ ซึ่ง Dynamic เนี่ย จะเป็นสคริปต์ที่ใช้บนเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ PHP และ ASP.NET นะครับ ซึ่ง สคริปต์เหล่านี้เนี่ย จะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะคอยจัดการบริหาร resource นะครับ resource หรือทรัพยากรบนเซิร์ฟเวอร์นะครับยกตัวอย่างเช่น การบริหาร session ก็ดี หรือจะเป็น authentication token ก็ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก PHP ASP.NET อะไรพวกนี้นะครับผมที่จัดการเรื่องพวกนี้นะครับผม หลังจากเรา รู้เรื่อง static กับ dynamic ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเว็บ <laughs> การโฮสต์เว็บไซต์แบบนี้ จะไม่เหมาะสำหรับ ผู้ที่ มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับที่ใช้ PHP เป็นหลักนะครับ ซึ่ง มันจะใช้ไม่ได้นะครับผม เพื่อนๆอาจจะคิด เอ้าเราเป็นถึงกระทั่ง AWS ทำไมเรามี PHP จะใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการโฮสต์เว็บไซต์ไว้ใน cloud เนี่ยครับคือมันมีหลายประเภทนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ อย่างที่ผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปเนี่ยครับมันคือแบบง่ายนะครับ แล้วเป็นที่นิยมนะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการมีเว็บไซต์ เป็นของตัวเองนะครับ หรือเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีเว็บไซต์เป็นPHP นะครับ เพื่อนๆต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องไปดูในเรื่องเกี่ยวกับของ Kubernetes นะครับของ Docker Container อะไรพวกนั้นมันจะเป็นของเรื่อง พวกนั้นไปนะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายนะครับผม อย่างที่สองก็คือ ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่าใช้ cPanel เป็นหลักนะครับ ในการ ติดตั้งแอปพลิเคชันก็ดี หรือว่าเว็บไซต์ที่ใช้แอปพลิเคชัน หรือใช้ cPanel หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ cPanel ในการมอนิเตอร์หรือการ เป็นเครื่องมือหลักนะครับ ก็คือจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่านี่ของเราเป็น AWS นะครับ เอาแล้วนะครับผม เราจะมาพูด ถึง สิ่งที่ต้องใช้นะครับในซีรีส์นี้นะครับผม ก็คือจะเป็นอย่างแรกเลยก็คือเป็น เรื่อง basic นะครับที่เพื่อนๆจะต้องมีคือเป็นบัตรเครดิตนะครับ เป็นโทรศัพท์และอีเมลนะครับ ซึ่ง 3 อย่างเนี่ยเราต้องใช้นะครับในการสมัครสมาชิก ของ AWS นะครับผม ซึ่งบัตรเครดิตเนี่ยเราต้องใช้แต่เขาจะไม่ชาร์จอะไรนะครับ ซึ่งเขาจะต้อง เขาใช้ เราจะต้องใส่ครับเขา require นะครับเขา require และโทรศัพท์เนี่ยขณะที่เราสมัครนะครับเขาจะส่งโค้ดมาให้ในโทรศัพท์นะครับ เราก็จะฟัง รู้สึกเขาจะโทรมานะครับ แล้วเราก็ฟัง แล้วเราก็กรอกโค้ดลงไปในฟอร์มนะครับ และ ที่ขาดไม่ได้เลยคืออีเมลนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้อีเมลในการสมัครเหมือนกันนะครับผม อย่างต่อไปเลยคือที่จะต้องใช้คืองบประมาณนะครับผม งบประมาณที่ใช้นะครับ เริ่มต้นก็ประมาณ 15 บาทนะครับ 15 บาทนะครับ ซึ่ง บริการของ AWS เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 15 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งเขาก็จะชาร์จเราไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือนนะครับ ก็ งบประมาณทั้งหมดก็ 180 บาทต่อปีนะครับ 180 บาทต่อปี แล้วเอ้า ไหนเมื่อกี้บอก 15 บาท ก็คือผมบอก 15 บาทเนี่ย 1 เดือนใช่ไหมครับ 15 บาท 1 เดือนก็ถือว่า ผมว่าถูกสุดแล้วล่ะ <laughs> ผมว่าถูกสุดๆแล้ว 15 บาทต่อเดือน แล้วถ้าสมมติเพื่อนๆไม่อยากจะให้เขาคิด 15 บาทของเรา ก็ยกเลิกบัญชีไปนะครับ หลังจากนั้นอีก 1 เดือน หรือว่า 2 เดือนผมจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจ เราก็จะไม่ต้องจ่ายเงินในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง AWS เนี่ยถูกมากนะครับบริการเขาถูกมากผมชอบอีตรงที่แบบว่าสิ่งที่ผมชอบ AWS ก็คือ เขาใช้ระบบ pay as you go ครับผมแบบระบบแบบที่ว่าถ้าเราใช้เราก็จ่าย ถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ต้องจ่าย ถ้าเราใช้เพิ่มเราก็จ่ายเพิ่มอะไรประมาณนะครับ ก็คือเนี่ย ในการ คิดเงินกับลูกค้าลักษณะนี้มันเหมาะมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้ บริษัทและ นักพัฒนาเนี่ยเข้ามาสมัครสมัครสมัครนะครับแล้วลองใช้ แต่ถ้าสมมติว่าเว็บไซต์เนี่ย หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยมันยังไม่มีคนใช้เราก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยครับ เราไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย ถ้าเราใช้เราก็เสียเราไม่ใช้เราก็ไม่เสีย เปรียบได้ คล้ายๆกับ ค่าน้ำค่าไฟบ้านเราอะไรนะครับ ที่แบบว่า มันจะมีหน่วยอยู่ ถ้าคุณใช้ไม่ถึงหน่วยอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็ไม่ต้องเสียนะครับค่าไฟตรงนั้น อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เป็นโมเดลคล้ายๆกันนะครับผม และ ต่อไปนะครับ ผมเอามา ไว้ ในใต้งบประมาณ นะครับ ก็คือมันเป็นชื่อ domain นะครับ ยกตัวอย่างเช่น facebook.com youtube.com มันก็ประมาณ 300 บาทต่อปีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะซื้อ domain เนี่ยจากเว็บไหนก็ได้นะครับ ที่เขาขาย domain นะครับ ผมแนะนำนะครับ Google Domains นะครับผม อันนี้ก็คือว่า ถ้าเราจะต้องการมี domain เป็นของตัวเองนะครับผมถ้าเราต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการจ่าย ถ้าเพื่อนๆต้องการเรียน โดยเฉพาะเนี่ยครับในซีรีส์นี้นะครับ เราก็จะใช้ freenom.com นะครับ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ อันนี้ผม list ไว้นะครับ ผม list ไว้เผื่อเพื่อนๆ เฮ้ย เราต้องการเว็บไซต์จริงๆเลยอะไรเงี้ย เราต้องการสร้างเว็บของเราจริงๆเลย เพื่อนๆก็จะเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้น ก็ domain ก็ เขาก็ขายประมาณอยู่ 300 บาทต่อปีกันอยู่แล้วนะครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการโดยย่อนะครับของซีรีส์นี้นะครับ เราจะทำอะไรบ้าง ก็คือขั้นตอนที่ 1 เลยเนี่ย เราจะสมัคร domain ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้ freenom.com นะครับ สำหรับ domain ของเรานะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ domain ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับที่ซื้อไว้ หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อ domain เพื่อนๆ จะซื้อ domain ที่จะใช้สำหรับผลิตภัณฑ์เลยก็ได้ครับ พวก domain .com .net ที่เพื่อนๆแบบเฮ้ยเราต้องการสร้างเว็บไซต์จริงๆนะเพื่อนๆซีเรียสกับตรงนี้นะ ก็ใช้ตรงนั้นเลยก็ได้ครับ สมัคร domain นั่นก็คือขั้นตอนที่ 1 นะครับผม ส่วน ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราก็จะมาสมัครบริการของ AWS นะครับ ก็จะใช้ สิ่งที่ผมบอกมาแล้วข้างต้นนะครับ บัตรเครดิต แล้วก็อีเมลโทรศัพท์นะครับผมเราก็จะมา ผมก็จะทำสไลด์นะครับทำเป็นสไลด์มาทำเป็นคลิปมา บอกเพื่อนๆนะครับว่าสมัครยังไงนะครับผม หลังจากเราสมัครแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการตั้งค่านะครับ ตั้งค่า S3 bucket นะครับ S3 bucket นี่ก็คือเป็นบริการย่อยของ AWS นะครับ หลังจากเราตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็จะอัปโหลดไฟล์ของเว็บไซต์เรานะครับ เอาไปใส่ใน S3 bucket ตัวนี้นะครับ หลังจากเราได้แล้วนะครับ เราก็จะ ตั้งค่า route 53 นะครับ route 53 route 53 นะครับใน AWS นะครับใน AWS เพื่อตัวนี้จะจัดการ เพื่อตัว ว่าเราตั้งค่าตัวนี้เราจะได้ ข้อมูลเกี่ยวกับ network เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของเรามาครับ ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มา ใช้ในขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือ เราจะมาตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับ ให้ domain ของเรานะครับ เรียกใช้ พวก ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาเราสมมติเราใช้อะไร สมมติ ชื่อ domain ของเราคือ Dek Code.com อะไรครับ เวลาเราพิมพ์เข้าไป Dek Code.com ในเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ มันก็จะเข้าไปใน s3 bucket ของเรานะครับ มันก็จะเรียกข้อมูลจาก s3 bucket ของเราผ่าน route 53 นะครับผม นะครับ แล้ว ผู้ใช้ก็จะเห็น หน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับผม อย่างที่ 6 นะครับ เราก็จะมาทำการตั้งค่าเพิ่มนะครับ เป็นค่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยสนับสนุนการใช้ HTTPS นะครับ หรือเราจะใช้ SSL ตัวนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อเวลา มันมีข้อมูล จากผู้ใช้ส่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย ก็จะมี encryption เกิดขึ้นนะครับเราข้อมูลจะต้อง เราจะต้อง encrypt ข้อมูลนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ วิธีการโดยย่อนะครับ ก็คือว่าคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาดูกันนะครับแต่ละขั้นตอน ถึงรายละเอียดนะครับ ผมก็จะมาแจกแจงนะครับ แล้วเราก็จะเรียนตัวนี้ไปด้วยกันนะครับผม ยังไงก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งอะไรครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ยังไงก็ห้ามพลาดนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ